ครับ
ค่ะมาแล้วติลูก
มาแล้ว แม่สำบายดีบ่
สำบายดีอยู่
เป็นจั่งใดซุมื้อนี้
กะจั่งซี้แหล้ว
กินข้าวกับหยังนี่
นี่แหล้วเกลือกับบักพริก กับข้าวโพด
เออแม่ผมเอาเงินมาให้
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกล่ะ
เอาไปโลด
บ่ลูกเก็บไว้ท่าใช้โลด
บ่เป็นหยังแม่อยู่เรือนซื่อซื่อ
เอาแม่ก็นั่นอยู่
แม่บ่มีงานทำแม่ต้องใช้จ่ายค่านั้นค่านี้แม่เอาไปโลด
เอาติโอ้ยขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวผมฟ้าวไปทำงานก่อนเด้อ เจ้านายแฮ่งด่าดู๋อยู่
จ้า เอามาแล้วบ่ลูก
แม่เอาของแหน่
แม่บ่มีดอก
สิไปจ่ายค่าเทอมค่าโทรศัพท์ค่านั่นค่านี่
เอาแม่ต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
สิให้รึบ่ให้
แม่บ่มี
บ่เชื่อดอก
เอาลูกอันนี้มึงไอ้ใช่ไหมลูกไอ้ใช่ให้แม่ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
บ่เอาก็ได้บ่เอาก็ได้
เอาลูกก็เฮ็ดแบบนี้ ลูก ลูก
กองเป็นหยังบ่กองจะไปหัวซ่ามาถอภาษาลูกพ่อสำนัน
ฮัลโหลโทรมาเฮ็ดหยัง
เรื่องมื้อวานแม่ขอโทษเด้อ
รู้โตก็ดีคือกันล่ะแค่นี้ล่ะบ่ว่าง
น้ำสิไปไส
ยังมันยุ่งได้บ่
ลูกก็อย่าทะเลทลายไปทางไหนเด้อฟ้าวกลับบ้าน
เออ ฮัลโหลหอย มึงอยู่ไส กูออกไปหามึงได้บ่ เออเออ เออ เจอกันแค่นี้ล่ะ
ก่อน
หยัง
ผู้ชายเธอไปทางใดแล้ว
เอามันก็น้อยเหี้ยล่ะ
เอามันไปอยากว่ามานะมันมาน้ำแน่
ปอบมันสิกู
ป้าผู้ใดมาส่ง
ผัวกู
คือน่ารักค่ะ
นิดนึงล่ะ
กินได้ปะ
บ่ได้
โทรมามีหยังก็ว่า
กูเบื่อแหม่
เบื่อหยัง
ซื้อแนว
แนวได้
แม่กูนี่ละ
เพิ่นเป็นหยัง
เพิ่นของเงินยากแม่สู
โอ๊ยเพิ่นก็ดีเป็นละหาเงินให้เฮาใส่
หืมนี่มาว่า
โอ้ยอีก่อยแม่มึงโทรมาดิเบอร์แม่มึงกูจำได้ เอา
เดี๋ยวก็ได้ซื้อข้าวหนึ่งแบกกูโทรมา ลาดว่ะ เลิศ ฮัลโหล แม่บอ บ้าโย หน่วยงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000แม่ บ่พอใส่ดอกแม่เฮ้อสืบกระเป๋าแบรนด์เนมหนู ฮาผัวหนูบ่แม่ โอ้ยผัวหนูก็อยู่เฮียนล่ะ มันเฮ็ดมันให้หนูเฮ็ดให้กินไหมแม่ อะไรประมาณนั้นจ้าแม่ ทำนี่นะแม่เนาะอย่าลืมโอนเงินมาด้วยจ้า จ้า จุ๊บจุ๊บ
แม่งว่าจังได
แม่กูโทรมาถามว่า เงินเดือนนี้พ่อใส่บอประมาณนั้น
เอาแม่มึงคือดีเลย
บ่ขาดตัวบกพร่อง
ดีให้นอ
โอ้ยปังเฮาฝ่าวไปทอมันสวยแล้วเดี๋ยวนี้เฮาสิไปมึงมีเสียงเพลง
ไปเลี้ยง
ออกกัน ไปออกกันทุละคอกันนั่นล่ะโอ้ยเมื่อคืนผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสี่
ผู้ใดขึ้นไปงิ่ง
ฉันนี่ล่ะ
โอ้ยฉันเนาะ
ผู้หญิงทางแทง
ไม่ยิ่งอย่างว่าคนขาอะไร
แม่งิ่งยืนเงียว
อ้าว คุณเลียวบางไหนสิคะ
กูเป็นตัวยังเดือนนี่
เป็นยังไม่ปัญหาอีหยัง
บ่มี
เราเลียวบางไหนเห็นยัง
เรียกว่าชื่อกูว่ามึงผู้หายวะ
ว้ายผู้หายยังสิกระถือพกสุดละมูอยู่นะคะ
กินกันได้กินตั้งแต่ชาดาวันนี้ปวด
เห็นมาผู้หายยังสิกับเขาโฮมเป็นอยู่เด้อ
กูเครียดกูเครียด เครียด
เครียดอีกล่ะ
อย่าช่วยสำคัญ
เฮ้ย ปะปะปะบอกกันมาไม่ได้ปะบอกกัน
จังบาทเป็นเก้าเป็นกระทุยต้องขลามทองแขน
ไม่หรอกมันบอกไอ้ลูกตัวดีอะ ครูโทรบอกกูมึงสอบผ่านจากวิชา เป็นหยัง เป็นหยังมึงคือทำตัวจั่งซี้นิสัยมึงนี่เนาะสอนมึงรู้จักจำสมองมึงนี่สมองนี่มึงเป็นหยังคือบ่จำมาเทื่อแหน่เป็นหยังคือเฮ็ดโตนิสัยเหลวแหลกจั่งซี้ ซัวแฮงติ
มาหอดกับจมโหลดเนาะยังกับมีแต่จมมีแต่ดารำคาญว่ะ
กูเป็นแม่มึงแน่เนี่ย
เป็นพอยุติ
เอาไปแบบซื้อแต่ก่อน
เลิกเร็วเออเจ้าบาทชากูได้ขีดแล้ว
โอ๊ย
เป็นยังล่ะนางหน้าโบหน้าเบิ่งมาหาผู้ฉันเนาะ
มาแต่มาหนาบุญอีกแล้ว
แม่กูด่ากูแม่สู่
มันได้ยังอีก
เรื่องเก้าหันตัว
เงิน
เออ
มึงไปบอสิพาไปหาหมวนมวน
ไปละเนาะมึงได้ล่ะ
มีเสียงเพลง
นิสัย
มีแค่เรา ไปบ่
ไป
ไปกับไป
ย่างทำแม่
ทอกันเด้อเงินออกทอกันเด้อ
มึงออกลายกับมึงซะ
โอ๊ยตุ่มสินไหมก็ยับ
หอยกูถามมึงเนี่ยเป็นยังมันคือต่อใส่สินมาหามึงตุตลอดเวลาเลย
มึงหลักสินแมงมันบอ
บ่มีสูตรใส่ถ้าได้สักอยู่มา
ปอบ
มุกไว้หัน
แต่มือบ้าน
เป็นอะไรกูประหลวมา
เป็นยังไรบอ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ทีบ น้ำ กลัวที่มึงเฮ็ดมามันก็บ่ถูกเด้ มึงก็ไปคือบ่ไปขอโทษแม่มึง กลัวให้ถึงเบิดแต่แม่มึงฮักมึงเด้ เพิ่นก็ฮักมึงล่ะเพิ่นเลยเฮ็ดจังซั่นเพิ่นเลยบอกจังซั่น
เออกูสิไปขอโทษมึงอยู่
คันมึงบ่กล้าไปเดี๋ยวมึงกูสิพาไปเดี๋ยวมึงกูบ่เข้าไปนำเด้
กูบ่เป็นหยังดอกกูไปคนเดียวเลยอยู่กูไปคนเดียวเลยอยู่
มึงไหวอยู่แม่นบ่
ไหว
ไหวก็ไปซั่นตะ
เดี๋ยวจะสั่นปะ แม่ ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่นำเหตุไป นำสำนึกแล้ว
แม่บ่เคยโกรธลูกเลย ลูก ถึงสิเฮ็ดผิด แม่ก็ให้อภัยลูกได้เสมอ ลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่
สิ่งที่เธอ ให้ฉันไม่ มันคืออะไร โลกใบใหญ่ ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอ นั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้
I don't play football, but I touch down everywhere, everywhere, everywhere. I don't play baseball, but I hit a home run everywhere, everywhere. I've been to countries and cities I can't pronounce, and the places on the globe I ain't know existed. In Romania, she pulled me to the side and told me, "Fit, you can have me and my sister." In Lebanon, yeah, the women the bomb, and in Greece, you guessed it, the women is sweet. Been all around the world, but I ain't gonna lie, there's plenty of ways. Down in DR, they looking for visas. I ain't talking credit cards if you know what I mean. In Cuba, la cosa está dura, but the women get down if you know what I mean. In Colombia, the women got everything done, but they some of the most beautiful women I've ever seen. In Brazil, they freaky with big old booties and they bounce. You can like me. In LA, tengo la mexicana. In New York, tengo la boricua. Besito para todas las mujeres en Venezuela. Y en Miami, tengo.
There's not a place that your love don't affect me, baby. So don't ever change. I cross the globe when I'm with you, baby. Hey.